สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาเพาะ เมล็ด ต้นมะพร้าวทะเลทรายกันนะคะ วิธีการเพาะมะพร้าวเม็ดมะพร้าวทะเลทรายเนี่ยนะคะ บางสายพันธุ์ก็เพาะยากบางสายพันธุ์ก็เพาะง่าย อย่างอันนี้เป็นสายพันธุ์ใบด่างนะคะ ที่เรา ใช้เมล็ดในการเพาะนะคะ ปกติการเพาะของเราก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ ลองผิดลองถูก ลองแล้วลองอีกจนวันนี้ขึ้นดีมากค่ะ อันนี้ปริมาณ หกสิบ เม็ดนะคะ ก็ขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และกำลังขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คืออายุ ยี่สิบ วันนะคะ ก็เจริญเติบโตแข็งแรงดีมาก ทรงสวยด้วย อันนี้ก็เดือนกว่าค่ะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าต้นโตของเขาจะออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าบางต้นก็ยังขึ้นอยู่ อันนี้ก็คือรุ่นน้องนะคะ ขึ้นเรื่อยๆ บางตัวก็ฟัก ตัวนานนะคะ กว่าจะมีเม็ดเป็นของตัวเอง มะพร้าวทะเลทรายก็เป็นไม้ที่เป็นไม้ประดับนะคะ ที่มีความน่ารักความคงทน แล้วก็ลักษณะเหมือนต้นมะพร้าว ก็เป็นที่นิยมในตระกูลกระบองเพชรนะคะ ก็เราลองเพาะเองเราจะได้สายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเราเพาะเองได้และเพาะเองเก่ง ก็จะได้ต้นที่ถูกด้วยนะคะ เพราะบางทีต้นใหญ่ราคาก็ค่อนข้างแพงค่ะ อย่างใบด่างนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ หนึ่งใบ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ พีทมอสนะคะ บดละเอียด การใช้พีทมอสในการเพาะก็คือ อันนี้ กระป๋องใบนี้ก็เราก็ไม่ต้องเจาะนะคะ เพราะว่า จะให้น้ำซึมซับได้ดีนะคะ ไม่เจาะรู อันนี้เราเพาะแบบเปิดนะคะ เคล็ดลับในการใช้พีทมอสก็คือถ้าเป็นก้อนเราก็จะใช้มือบี้ไปนะคะ เคล็ดลับที่อยากจะบอกในวันนี้ก็คือการใช้พีทมอส เมื่อพีทมอสของเราเป็นก้อนนะคะ เราใช้มือบี้ลงไปนะคะ ให้ป่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเวลาเพาะเม็ดนี่ วัสดุในการเพาะก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ บางทีบางคนบอกว่าใช้พีทมอสไม่เห็นจะขึ้นเลย บางทีเราเทจากถุงนะคะ เป็นก้อนๆ เราก็ใช้แบบนั้นไปเลย ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือเราต้องใช้มือบี้ให้ละเอียดให้ป่นเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะบางครั้งเราซื้อมาเป็นก้อน การเพาะเม็ดจึงไม่ประสบความสำเร็จนะคะ บี้จนป่นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ใช้กระถางนะคะ กดลงไปแบบนี้ กดลงไปให้นุ่มหนึบแบบนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าที่เราบดนี่ก็คือ ละเอียดแล้ว แบบนี้นะคะ ก็จะได้ หลังจากนั้นเราก็ใช้สเปรย์นะคะ น้ำฉีดไป ฉีดให้ชื้นๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะโรยเม็ด เห็นไหมคะ เมื่อเรา บี้จนละเอียดก็จะป่นแบบนี้นะคะ ให้ชุ่มไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะคะ ก็คือหินภูเขาไฟเม็ดเล็กนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงถุงละยี่สิบบาทเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราสามารถใช้ผงถ่านนะคะ ในการโปะหน้าก็จะทำให้ขึ้นได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มโรยเม็ดกันดีกว่าค่ะ เมื่อเราได้ พื้นที่แล้วนะคะ เราก็โรยเม็ด ในหนึ่งอุปกรณ์เราก็โรยบางๆนะคะ อย่างถ้าพื้นที่กว้างเราก็ โรยนะคะ โรยเสร็จเราก็ใช้มือจิ้มไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยหินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟนี่เป็นการที่พยุงต้นนะคะ แล้วก็ จะทำให้ความชื้นเก็บในหินภูเขาไฟได้ดีนะคะ อืม เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นทำอะไรต่อ หลังจากนั้นเราก็ พรมน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้หินภูเขาไฟของเราเกาะ น้ำนะคะ เรียบร้อยค่ะ การเพาะเมล็ด หลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณสิบกว่าวันนะคะ เราก็จะได้ต้นหน้าตาแบบนี้ สายพันธุ์ที่เพาะง่ายก็คือกระบองเพชร มะพร้าวทะเลทรายนะคะ ที่ใบยาวจะเพาะง่ายแล้วก็ขึ้นเร็วนะคะ ส่วนใบกลมใบด่างนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันในการเพาะแต่ละครั้ง ส่วนใบเงินนี่ก็ บางครั้งก็เกือบเดือนนะคะ แล้วแต่นะคะสายพันธุ์ แต่วิธีการเพาะของ Tangmo วันนี้ก็ใช้ได้ผลดีมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ